ไม่มีผลทางกฎหมาย แต่มีผลทางใจนะ เราจะทำให้เอ๋ยเป็นคนที่มีความสุขที่สุดเลย ถ่ายรูปกัน
นี่ สองสาม หนึ่งสองสาม มีแหวนของจริงแล้วนะ
มึงคือบริตนีย์ สเปียร์เมาแล้วแต่งงานที่เวกัส
อย่าด่าดิ
ระแวงเก่งกูด่ามันตรงไหนเนี่ยกูถามเฉยๆ
แต่มันไม่ได้มีผลทางกฎหมายนะ
แต่มีผลทางใจ
เก่ง
มึงเล่าแล้วมึงเล่าหลายรอบมาก
เอ๊ะ โกรธเขาหรือเปล่าหรือตัวเองเพิ่งรู้ใจตัวเองว่าตัวเองแอบชอบเขาหรือเปล่า ใช่ไหม
อีเปรต พอบ้ามันเนี่ย
ฮัลโหล
นี่ดิ ถ้าอีกล้วยรู้เรื่องนี้นะ มันด่ามึงหนักมากแน่ ส่วนอีตาต้าก็คงงงมากเหมือนเดิม อีเจเจเนี่ยคงอึ้งมาก จะเชื่อดิ ไม่มีใครไม่มีความสุขไปกับแกหรอก นี่ดีใจด้วยจริงๆนะเนี่ย
ขอบคุณนะ ยังดีคิดไว้เลย เอ๊ะ
อะไร ไม่ต้อง อีบ้ามึงอย่ามาเอ่ยกับกู
บอกว่าอย่าด่า
กูไม่ได้ด่ากูก็กัดมึงตามนิสัยกูปะ ไม่ต้อง
ไม่ต้องเสียใจ
ไม่ต้อง แต่จริงๆแล้วว่า ก็ถึงเวลาแล้วว่าที่พวกเราต้องก้าวไปสู่ step ต่อไปของชีวิตสักทีอะ
แบบซีซั่นใหม่อะไรอย่างนี้ปะ
คนเราถ้ายังไม่ตายอ่ะ มันก็ต้องก้าวต่อไปปะวะ เราต้องไปให้ไกลกว่าเดิมด้วย